สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade คลิปนี้นะครับแอดจะมาอัปเดตเพิ่มเติมสั้นๆนะครับเกี่ยวกับตัวบอทใหม่นะครับ Cross Margin Future Grid นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดเปิดบอทมาได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับทีนี้แอดจะมาเปรียบเทียบเพิ่มเติมเกี่ยวกับบอทตัวใหม่นี้กับอีกบอทหนึ่งนะครับก็คือที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาก็คือเป็น Future Grid แบบ Neutral นะครับความแตกต่างตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับแอดจะมาให้ดูนะครับ ถ้ามาดูที่ตัว Order แอดตอนนี้จะเห็นว่าตำแหน่งที่ถือแบบโดยรวมนะตอนนี้คือ position ติดลบอยู่ แต่กำไรบอท profit ที่เทรดทำกำไรสะสมเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้เริ่มมีกำไรชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้หักล้างกันสรุปโดยรวมก็คือยังติดลบนิดหน่อยเล็กมากๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปกดดู detail นะครับแอดยกตัวอย่างตรงนี้เลย ถ้าเพื่อนๆเปิดบอทแบบ Neutral นะครับเป็นบอท Future Grid เนี่ยตอนนี้นะครับแอดเปิดเหรียญ Meme นะฮะแล้วก็ถ้าเรามาดูตัวเหรียญ Meme นะฮะอ่านี่นะฮะแอดเปิดบอทที่จุดเริ่มต้นประมาณตรงนี้นะครับซึ่งราคาได้ขึ้นไปและลงมาตอนนี้ตำแหน่งเนี่ยถ้าเปิดบอทแบบ Neutral นะครับจะอยู่ในโซนด้านล่าง แสดงว่าตำแหน่งตอนนี้บอทเข้าฝั่ง long อยู่ ซึ่ง long จะติดลบนะครับพอเรามาดูตัวบอทใหม่นะฮะในส่วนของเนี่ย long grid นะครับอันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนมากๆนะครับแสดงว่าบอท Neutral ของเราเนี่ยตอนนี้นะจะติดลบอยู่นะครับแบบถือตำแหน่งเลยลบห้าสิบสี่ดอลลาร์นะครับและกำไรที่บอท Neutral ทำได้ตอนนี้ก็จะเป็นเท่านี้นะครับคือบวกเก้าพอหักล้างกันแล้วแสดงว่าจริงๆตอนนี้คือติดลบอยู่นะฮะลบสี่สิบหกดอลลาร์เพราะการเปิดบอทแบบ Neutral เนี่ยตัวบอทจะรอให้ราคาเนี่ยเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเริ่มเทรดฝั่งนั้นนะครับคือคือว่าถ้าเปิด Neutral ตรงนี้แล้วราคาดันลงมาแสดงว่าบอทตอนนี้กำลังเทรดฝั่ง long เป็นหลัก long เป็นหลักซื้อ long ปิด short take profit เนี่ยแบบนี้เรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นบอท Neutral ตอนนี้ก็คือจะติดลบอยู่ และมีกำไรสะสมจากการเทรดสะสมตรงนี้เรื่อยๆนะครับแต่แตกต่างกับบอทใหม่นะครับที่จะมีฝั่ง short เนี่ยเห็นไหมฮะที่ถือตำแหน่งกำไรมาลดการขาดทุนและได้ได้กำไรจากการเทรดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาย้ำอีกครั้งว่าถ้าแอดแนะนำนะครับว่าจะเปิดแบบตัว Future Grid แบบ Neutral คือแบบสาย Sideway หรือเปิดตัว Cross Margin Grid บอทตัวใหม่ที่เปิด Long Short ทับกันให้มัน Hedging ให้มันหักล้างกันเนี่ยแบบไหนดีกว่าก็ยังยืนยันนะครับว่าแบบบอทใหม่เนี่ยดีกว่านะครับเพราะพอมาดูผลโดยรวมสรุปเนี่ยหักล้างกันแล้วนะครับตำแหน่งเนี่ยเหลือติดลบแค่ลบสิบแปดนะครับซึ่งจะเบากว่าแบบ Neutral แน่นอนที่จะติดลบอยู่เนี่ยฮะห้าสิบหก นึกออกไหมฮะ แต่พอบอทใหม่มันหักล้างกันจากที่จะต้องติดลบ ห้าสิบหก เนี่ย จะติดลบแค่ สิบแปด เท่านั้น แค่นี้ก็เบากว่าแล้วนะครับ และยังมีกำไรสะสมคูณ สอง เพราะถ้าเป็นบอท Neutral เนี่ยเทรดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยกำไรจริงๆ ตอนนี้เนี่ยจะแค่ เก้า นะครับ แต่กลายเป็นว่าพอบอทใหม่มีเทรด สอง ทางคือ long ด้วย short ด้วยกำไรมันก็จะคูณ สอง ฮะ บวก เก้า บวก เจ็ด เห็นไหมฮะ ก็จะกลายเป็นบวก สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เปิดแค่ สิบสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกำไรตรงด้านหน้าเนี่ย มันก็จะมาหักล้างจนสุดท้ายแล้วพอร์ตบอทของเราเนี่ยก็จะกำไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ มาดูในแบบแยกแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ โดยรวมดีมากๆนะครับ แล้วก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ใช้บอท Neutral อยู่ก็สามารถมาใช้ตัว Cross Margin Grid ได้นะครับ ก็คือใช้ทุนที่ไม่ได้มากนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ Leverage ไม่เยอะเนี่ยจริงๆ ไม่ต้องค้ำเลยเหมือนของแอดเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยแอดก็ไม่ได้ใช้ Dynamic Margin คือไม่ได้ใช้เงินทุนค้ำนะครับ เพราะว่าจุดล้างพอร์ตเนี่ยมันอยู่นอกโซนนะ โซนบนโซนล่างแอดเนี่ย ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หก และ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แต่ว่าจุดล้างพอร์ตเนี่ยอยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เหนือขึ้นไปและ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แอดใช้ Leverage แค่คูณ สาม นะครับ แล้วก็ใช้ทุนมากเข้าสู้นะครับ ก็คือจริงๆ ถ้าเพื่อนๆใช้ Leverage เยอะเนี่ยได้ เช่น เพื่อนๆใช้ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ แต่ทุนเพื่อนๆก็ดู manage ให้มันเหมาะสมในหลักความเป็นจริงนะครับ เช่นใช้แค่ไม่ถึงร้อยดอลลาร์นึกออกไหมฮะ ก็ใช้ ยี่สิบ ดอลคูณ ยี่สิบห้า หรือจะใช้พันคูณสองคูณสาม คือมันก็จะเหมือนเท่ากัน มันก็จะเหมือนกันนี่แหละฮะ คือไม่ได้แตกต่างกันนะครับหนึ่งคูณร้อยหรือจะใช้ร้อยไปเลยโดยไม่ใช้คูณแบบคูณหนึ่งก็ได้นึกออกไหมฮะ มันก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า over trade นะ อย่าใช้ leverage สูงๆ คือให้คำนวณทุนตามหลักความเป็นจริง มันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ โอเค แอดก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับ เปรียบเทียบตรงนี้ให้เห็นกันชัดๆว่า ระหว่างเปิด Future Grid แบบ Neutral กับตัว Cross Margin Grid ตัวใหม่เนี่ย แบบไหนดีกว่านะครับ ก็แบบนี้จะดีกว่าตัวใหม่เลยนะครับ แนะนำแล้วก็ใช้งานง่าย เซตง่ายนะฮะ ตอนนี้ก็เปิดมา สิบสอง ชั่วโมง เดี๋ยวไว้แอดจะมาอัปเดตเพิ่มเติมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผลเป็นยังไง แต่ตอนนี้เนี่ย เมื่อกลางวันมันพอร์ตบอทแอดเนี่ยเขียวละบวก ห้า หรือ หก ดอลนะครับ ถามว่าปิดตรงไหนคุ้มค่านะครับ ข้อที่ หนึ่ง เลยนะครับ ให้ไปดูจุดที่เราเปิด ไม่ว่าจะเป็นบอท Future Grid แบบ Neutral หรือบอทตัวใหม่ Cross Margin Grid เนี่ย เปิดจากจุดกึ่งกลาง ราคาขึ้นหรือลง ปิดตรงกลางดีที่สุดนะครับ เพราะเป็นการเคลียร์ position คือเราจะไม่ถือตำแหน่งขาดทุน ถ้าเป็น Neutral นะ พอราคาเด้งกลับมาตรงกลาง ก็คือเราได้ซื้อได้ขายแล้วกลับมาตรงกลางจุดคุ้มทุน ตรงนั้นคือเราจะไม่มีตำแหน่งติดลบเลย แล้วก็มีกำไรที่สะสมไว้แล้วก็ปิด Neutral นะครับ แต่ถ้าเป็นบอทใหม่ ได้ทั้ง long ทำกำไรฝั่ง trend long แล้วก็เทรดทำกำไรไปด้วย และทำกำไรฝั่ง trend short แล้วก็เทรดไปด้วยสะสมพอกลับมาตรงกลาง ก็คือมีตำแหน่งทั้งสองฝั่งที่เท่าทุนนะฮะ คือไม่ได้ไม่ได้ติดลบนะครับ กลับมาที่เดิมแล้วก็ปิดก็คุ้ม เพราะฉะนั้นทั้งสองบอทปิดตรงจุดที่เราเปิดเริ่มต้นคุ้มที่สุดนะฮะ อันนี้คือข้อ หนึ่ง ส่วนข้อ สอง คือปล่อยให้บอท run trend เทรดไปเรื่อยๆ สะสมนะครับ จนนะฮะจนกำไรกำไรที่สะสมตรงนี้ หักล้างตรงนี้แล้วผลสรุป total profit เป็นบวกนะครับ เพื่อนๆพอใจก็ปิดได้เลยเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆลองนึกว่าตอนนี้เนี่ยแอดพอร์ตถือ position เนี่ยติดลบอยู่ สิบเก้า ดอลลาร์ใช่ไหม สมมติแอดเทรดแบบเนี้ยไปอีก ห้า วันนะครับ ก็ถ้าตีง่ายๆให้เข้าใจ สิบเจ็ด ดอลลาร์คูณ ห้า นะครับ ผ่านไป ห้า วันกำไร หกสิบเจ็ดสิบ ดอลหักล้างลบ สิบเก้า นะครับ สมมติถ้าราคายังอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้ขึ้นหรือลงแต่อยู่จุดณตอนนี้เนี่ย position ก็ยังจะติดลบอยู่ สิบเก้า นะครับ แต่ตรงด้านหน้าเนี่ยผ่านมา ห้า วันคือ สิบเจ็ดคูณห้า อารมณ์เหมือนกำไร หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ กลายเป็นว่าหักล้างตรงนี้ ตรงนี้จะบวกอยู่ประมาณหักล้างละ เหลือประมาณสมมติกำไร สี่สิบ ดอลลาร์ แอดพอใจ ห้า วัน แอดก็ปิด อันนี้ก็ได้เช่นกัน หรือจะเปิดต่อไปก็ได้ ขอแค่ให้ราคานะครับอยู่ในกรอบโซนของเรา อ่า ถ้ายังอยู่ในกรอบโซนแล้วก็ลงมายังเทรดทำกำไรได้ไม่หลุด อันนี้ก็ปล่อยได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้พอร์ตมันฟื้น แต่จุดสำคัญอย่าลืมตั้ง เอส แอล นะครับ ทั้งบนทั้งล่างของแอดตั้งไว้ละนะครับ เพื่อเพราะว่าถ้าหลุดโซนเนี่ยแอดจะไม่เติม Margin แอดจะไม่ถือยื้อนะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างเลือกเทแล้วถ้ามันหลุดกรอบโซนของเราที่ตั้งไว้ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมแพ้อยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรากำไรยอมยอมแพ้แบบกำไรลด หรือเปิดมายังไม่ทันกำไรเลยอยู่ก็รูด แสดงว่าอันนี้ไม่ปกติละ เพราะฉะนั้นไม่ควรยื้อนะครับโดน เอส แอล ก็ cut ให้ระบบ cut ไปยอมแพ้ไปแล้วค่อยไปหาวางกรอบโซนเริ่มใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจตลาดและเข้าใจกลไกมันด้วยนะครับ อย่าไปยื้อแล้วก็คิดไปเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอะไร อันนี้อันตรายมากนะครับ ความคิดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นควรทำตามระบบนะครับ วางกรอบวางโซนมี เอส แอล มี ที พี ก็ควรปล่อยไปตามนั้น คือถ้าหลุดก็ถือว่าโอเคตลาดไม่ใช่อย่างนั้น ก็ยอมแพ้ไปแล้วค่อยไปเริ่มไปวางใหม่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สั้นๆ อัปเดตตัวบอทใหม่ Cross Margin Future Grid นะครับสำหรับเหรียญ Meme นะครับเพื่อให้เข้าใจการทำงานมากขึ้น แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับแบบ Neutral นะครับก็จะเห็นตรงนี้ชัดเลยนะเพราะว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ยมันยาวแล้วก็แอดไม่ได้รวบรัดให้เข้าใจนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นภาพนะครับว่าเปิดแบบ Neutral พอเลือก long หรือ short แล้ว มันจะแตกต่างกับ Cross Margin Grid ยังไง จริงๆ ก็ไม่แตกต่างกันนะครับเพียงแค่ Cross Margin Grid เนี่ยมันเหมือนเปิด Neutral สองบอทนะฮะก็คือเนี่ยดู detail ก็คือ Neutral ฝั่ง Neutral ฝั่ง long และก็ Neutral ฝั่ง short เหมือนเปิด Neutral Neutral สองอันเลยนะครับ แล้วก็ให้มันหักล้างกันนะฮะ เนี่ย run trend บวกสามสิบแปด run trend ลบห้าสิบเจ็ด แต่พอมีกำไรด้านหน้าทั้งสองอันมาหักล้างรวมๆ ดูด้านหน้าก็คือสวยมากๆนะครับ ลบอยู่แค่ สอง เท่านั้นนะ มีกำไร สิบเจ็ด แล้วก็ถือตำแหน่งลบอยู่ สิบเก้า หักล้างเหลือ สอง นะครับ นี่ขนาดลงจากจุดที่เปิดมาตรงนี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยกลับไปตรงนี้นะครับ คือกำไรบวก สิบเจ็ด แล้วนะครับ ส่วนทุนเอ่อไม่ใช่ทุนตำแหน่งที่ถือขาดทุนเนี่ยแทบไม่มีนะฮะ เหลือเกือบศูนย์เลย ส่วนด้านหน้าเนี่ยบวก สิบเจ็ด ก็คือกำไร สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ก็เทรดสะสมไปเรื่อยๆ เทรดไป พันเจ็ดร้อย กว่าครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญ altcoin ที่สวิงแรง และแอดใช้ระยะห่างคือ ศูนย์จุดสอง ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะแคบ ไม้ก็คือ สาม สองร้อยเก้าสิบ ไม้นะครับ สองร้อยเก้าสิบ เส้น grid นะฮะ โอเคนะครับ แอดก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปต่อไปฝากติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะฮะ ทักสอบถามแอดได้นะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์สมัครของกระดานเทรด Pionex ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สมัครก็แอดขอฝากนะครับ สมัครผ่านลิงก์แนะนำของแอดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจ Facebook Pionex Thai Community นะครับ เข้าไปติดตามแล้วก็ดูการวิเคราะห์ของแอดได้นะครับ มีเพื่อนๆที่ใช้งานบอทนะครับ เข้าไปแชร์ผลกำไร เข้าไปแนะนำบอทพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ คนไทยนะครับ แล้วก็มีห้อง Discord และสุดท้ายคือ LINE OpenChat นะครับ ขอกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ